แต่มันเบิดมานี่บ่ได้ซื้อมาไว้ ในดอกนี่เอา อันนี้ตักตักมาเสตักเต็มๆเลยพี่น้องถุงมันตื่น ถุงอัน ถุงไงมันเบิดนี่รุ่นนี่ที่จริงเราก็ต้องเอารุ่นนี้แหละเพ่ เอาขอไว้ ก่อนอื่นก็ตักดินลง เอาไว้ได้ถุงนึงละ ก่อนเอาก้นมันตั้งจ้ะพี่น้องนี่สมมติว่าเอาอันนี้ไว้แล้ว เอาก้นมันลง ถุงกับอัน เอากอกแล้วก็ไป ถุงใหญ่มันเบิดจ้ะก็ได้ไปซื้อถุง เหลือถุงเดียวเนื่องว่ามันเหลือหลาย ก็เลยสิเพาะใส่ถุงหน่อยนั่น ดินกับผสมฝุ่น ผสมแกบดำ พี่น้อง ผสมกันไว้ นั่นจ้ะเนาะ ถุงใหญ่มันเบิดจ้ะก็ได้ไปซื้อถุง เหลือถุงเดียวเนื่องว่ามันเหลือหลาย ก็เลยสิเพาะใส่ถุงหน่อยนั่น เอาไปตั้งไว้แล้วก็หดน้ำ เอาเอาก็ได้พี่น้อง พี่น้องลองไปเฮ็ดลองเบิ่งด้วยจ้ะ แล้วเราได้ปลูกดอกเฮ็ดหลายเทียแล้วได้ปลูกหลายต้นแล้วต้นใหญ่แล้ว จ้าพี่น้อง จ้าสวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้เวลามันใหญ่ หมายถึงว่าที่เขาเจ้ามีก้อนน่ะที่เขาเจ้าปลูกก้อนน่ะ ต้นใหญ่แบบมันจากปีสองปีนี่ เขาเจ้าไปตัดแต่มันเบิดมานี่บ่ได้ซื้อมาไว้ ในดอกนี่เอา อันนี้ตักตักเอาไปตั้งไว้แล้วก็หดน้ำ เอาเอาก็ได้พี่น้องแต่มันเบิดมานี่บ่ได้ซื้อมาไว้ ในดอกนี่เอา อันนี้ตักตัก พี่น้องลองไปเฮ็ดลองเบิ่งด้วยจ้ะ แล้วเราได้ปลูกดอกเฮ็ดหลายเทียแล้วได้ปลูกหลายต้นแล้วต้นใหญ่แล้ว จ้าพี่น้อง จ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง นี่ ตัวเอาอะโวคาโดมากิน ให้มันหลายพี่น้อง ก็เลยสิว่าเสตักเต็มๆเลยพี่น้องถุงมันตื่น ถุงอัน ถุงไงมันเบิดนี่รุ่นนี่ที่จริงเราก็ต้องเอารุ่นนี้แหละเพ่ ถุงใหญ่มันเบิดจ้ะก็ได้ไปซื้อถุง เหลือถุงเดียวเนื่องว่ามันเหลือหลาย ก็เลยสิเพาะใส่ถุงหน่อยนั่นเอาขอไว้ ก่อนอื่นก็ตักดินลง เอาไว้ได้ถุงนึงละ วน เอาก้นมันตั้งลง วน เอาก้นมันตั้งลง แม่อีดองเฮ็ดมา หลายเทียแล้วเด้อพี่น้องเฮ็ดมาได้ปลูกหลายต้นแล้ว มาอะโวคาโด ต้นใหญ่คักแล้วตอนนี้นะ พี่น้องลองไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้ะ เพราะว่าแม่อีปูดองเฮ็ดหลายเทียแล้วได้ปลูกหลายต้นแล้วต้นใหญ่แล้ว จ้าพี่น้อง จ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง เราสิเริ่มแตก เอาอัน ที่วันนี้แม่อีปูดองเนาะ แต่ก่อนเอาไปตั้งใส่ขวดสวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้แม่อีปูดองสิพาพี่น้องมาเพาะ เพาะในบักอะโวคาโด มาเริ่มกัน แม่อีดองเฮ็ดมา หลายเทียแล้วเด้อพี่น้องเฮ็ดมาได้ปลูกหลายต้นแล้ว มาอะโวคาโด ต้นใหญ่คักแล้วตอนนี้นะ มาเสตักเต็มๆเลยพี่น้องทุงมันตื่น ทุงอัน ทุงไงมันบัดนี้รุ่นนี่ที่จริงเราก็ต้องเอารุ่นนี้แหละเพ่ มันก่อนนี่ เอาตักไว้กลางเถอะจ้ะพี่น้องเอาตักไว้ มันก็สิแตกออกแต่ว่าเอากลมลงได้ เคย อันดินกับผสมฝุ่น ผสมแกบดำ พี่น้อง ผสมกันไว้ นั่นจ้ะเนาะ วันนี้เวลามันใหญ่ หมายถึงว่าที่เขาเจ้ามีก้อนน่ะที่เขาเจ้าปลูกก้อนน่ะ ต้นใหญ่แบบมันจากปีสองปีนี่ เขาเจ้า ให้ตัดวันนี้เวลามันใหญ่ หมายถึงว่าที่เขาเจ้ามีก้อนน่ะที่เขาเจ้าปลูกก้อนน่ะ ต้นใหญ่แบบมันจากปีสองปีนี่ เขาเจ้า ให้ตัดถุงใหญ่มันเบิดจ้ะก็ได้ไปซื้อถุง เหลือถุงเดียวนึกว่ามันเหลือหลาย ก็เลยสิเพาะใส่ถุงหน่อยนั่น ห่านบ่ บัดนี้บ่ให้แบบนั้นที่จ้ะพี่น้อง นี่ดอกเฮ็ดสุดใหม่เด้ สุดใหม่กับสุดเก่าหรอวะ สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้แม่อีปูดองสิพาพี่น้องมาเพาะ เพาะในบักอะโวคาโด มาเริ่มกัน อัน สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้แม่อีปูดองสิพาพี่น้องมาเพาะ เพาะในบักอะโวคาโด มาเริ่มกันเพาะไว้ ก่อนอื่นก็ตักดินลง เอาไว้ได้ถุงนึงละ ยอดมันออกเนาะมันจะค่อยสิมาเป็นหมากให้กิน เพราะว่าเขาบ่ได้ซื้ออันคนนั้นเขามาเขาเพาะเอา ไอ้แม่อีดอกก็สิเอาที่ออกเอาไปตั้งไว้แล้วก็หดน้ำ เอาเอาแค่นี้พี่น้องในเวลามันใหญ่ หมายถึงว่าที่เขาเจ้ามีก้อนน่ะที่เขาเจ้าปลูกก้อนน่ะ ต้นใหญ่แบบมันจากปีสองปีนี่ เขาเจ้า ให้ตัดถุงใหญ่มันเบิดจ้ะก็ได้ไปซื้อถุง เหลือถุงเดียวนึกว่ามันเหลือหลาย ก็เลยสิเพาะใส่ถุงหน่อยนั่น อันเอาไปตั้งไว้แล้วก็หดน้ำ เอาเอาให้ได้พี่น้องเอาไปตั้งไว้แล้วก็หดน้ำ เอาเอาให้ได้พี่น้องแต่เป็นเบิดมานี่ไม่ได้ซื้อมาไว้ ไอ้ดอกนี่เอา อันนี้ตักตักเข้าขอไว้ ก่อนอื่นก็ตักดินลง เอาไว้ได้ถุงนึงละ วันนี้เวลามันใหญ่ หมายถึงว่าที่เขาเจ้ามีก้อนน่ะที่เขาเจ้าปลูกก้อนน่ะ ต้นใหญ่แบบมันจะปีสองปีนี่ เขาเจ้าให้ตัดดินกับผสมฝุ่น ผสมแกบดำ พี่น้อง ผสมกันไว้ นั่นแหละเนาะ วันนี้เวลามันใหญ่ หมายถึงว่าที่เขาเจ้ามีก้อนน่ะที่เขาเจ้าปลูกก้อนน่ะ ต้นใหญ่แบบมันจะปีสองปีนี่ เขาเจ้า ให้ตัดบนเอาก้นมันตั้งจ้ะพี่น้องนี่สมมติว่าเขาอันนี้ไว้แล้ว เอาก้นมันลง ทุ่งกัน เขากอกแล้วก็ไป สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้แม่อีปูดองสิพาพี่น้องมาเพาะ เพาะในบักอะโวคาโด มาเริ่มกัน แม่อีดองเฮ็ดมา หลายเทียแล้วเด้อพี่น้องเฮ็ดมาได้ปลูกหลายต้นแล้ว มาอะโวคาโด ต้นใหญ่คักแล้วตอนนี้นะ มาเสตักเต็มๆเลยพี่น้องทุกมันตื่น ทุกอัน ทุกไงมันเบิดนี่รุ่นนี่ที่จริงเราก็ต้องเอารุ่นนี้แหละเพ่ วันนี้เวลามันใหญ่ หมายถึงว่าที่เขาเจ้ามีก้อนน่ะที่เขาเจ้าปลูกก้อนน่ะ ต้นใหญ่แบบมันจะปีสองปีนี่ เขาเจ้าให้ตัดแม่อีดองเฮ็ดมา หลายเทียแล้วเด้อพี่น้องเฮ็ดมาได้ปลูกหลายต้นแล้ว มาอะโวคาโด ต้นใหญ่คักแล้วตอนนี้นะ มาเสตักเต็มๆเลยพี่น้องทุกมันตื่น ทุกอัน ทุกไงมันเบิดนี่รุ่นนี่ที่จริงเราก็ต้องเอารุ่นนี้แหละเพ่ วันนี้เวลามันใหญ่ หมายถึงว่าที่เขาเจ้ามีก้อนน่ะที่เขาเจ้าปลูกก้อนน่ะ ต้นใหญ่แบบมันจะปีสองปีนี่ เขาเจ้าให้ตัดเอาไปตั้งไว้แล้วก็หดน้ำ เอาเอาให้ได้พี่น้องถุงใหญ่มันเบิดจ้ะก็ได้ไปซื้อถุง เหลือถุงเดียวเรียกว่ามันเหลือหลาย ก็เลยสิเพาะใส่ถุงหน่อยนั่น ถุงใหญ่มันเบิดจ้ะก็ได้ไปซื้อถุง เหลือถุงเดียวเรียกว่ามันเหลือหลาย ก็เลยสิเพาะใส่ถุงหน่อยนั่น ยอดมันออกเนาะมันจะค่อยสิมาเป็นหมากให้กิน เพราะว่าเขาบ่ได้ซื้ออันคนนั้นเขามาเขาเพาะเอา ไอ้แม่อีดอนก็สิเอาที่ออก อันนั้นบ่ บัดนี้บ่เฮ็ดแบบนั้นที่จ้ะพี่น้อง นี่ดอกเฮ็ดสุดใหม่เด้ สุดใหม่กับสุดเก่าหรอวะ เอาไปตั้งไว้แล้วก็หดน้ำ เอาเอาให้ได้พี่น้องเอาไปตั้งไว้แล้วก็หดน้ำ เอาเอาให้ได้พี่น้อง เราสิเริ่มแตก เอาอัน ที่บัดนี้แม่ปูดองเนาะ แต่ก่อนเอาไปตั้งใส่ขวดสวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้แม่ปูดองสิพาพี่น้องมาเพาะ เพาะในบักอะโวคาโด มาเบิ่งกันน้ำบ่ บัดนี้บ่เฮ็ดแบบนั้นที่จ้าพี่น้อง นี่ดอกเฮ็ดสุดใหม่เด้ สุดใหม่กับสุดเก่าหรอวะ